มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างกับการที่เดินทางไปในพื้นที่ภาคเหนือ 3 จังหวัดนะครับนายกรัฐมนตรีมุ่งนำศักยภาพที่โดดเด่นของพื้นที่ภาคเหนือครับมาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวและอยู่ในพื้นที่นานและมากขึ้นครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเผยสรุปภาพรวมการลงพื้นที่ตรวจราชการและกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวเขตภาคเหนือเมืองล้านนาน่าเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนและจังหวัดลำปางนะครับในห้วงวันที่ 7 ถึง 9 มิถุนายนนี้นะครับว่า ถือเป็นจุดสำคัญในการนำเสนอเมืองน่าท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย โดยเปิดตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรัฐบาลพร้อมยกระดับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกๆพื้นที่ต้องนำมาแก้ไข อย่างเช่นถนนที่จะตัดไปจังหวัดเชียงใหม่ แต่ต้องมีความกว้างน้อยมาก จะไปดูว่าสามารถขยายถนนได้หรือไม่ เพื่อให้มีการเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ครับในปี 2568 จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่องเที่ยวประเทศไทย โดยจะคิกออฟในปลายปีนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ จะมีการจัดอีเวนต์ต่างๆ ทุกอาทิตย์ ซึ่งได้มีการพูดคุยกับจังหวัดข้างเคียงแล้ว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะครับและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เห็นควรให้มีการจัดการท่องเที่ยวและส่งเสริมในทุกจังหวัดสอดรับกับกิจกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจะได้ขับเคลื่อนไปด้วยกันทำให้คนมาอยู่ในพื้นที่นานขึ้น มีการจับจ่ายใช้สอยต่อทริปต่อคนเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นๆต่อไป